แล้วก็กลับกำลังจะเดินทางกลับ ไม่เหนื่อยเลยนะคะ อันนี้ลงมาจากข้างบน อันนี้เรามี
เปิดพิธีไอ้ปั่นจักรยานหรือเปล่า
สาวกยี่ป๋อ
จักรยาน จอดรอน่ะ
เรามีคนใส่ฮู้ดใส่หมวกมีความหนาวนะคะ
พอเสร็จก็คงจะได้ปั่น
แต่ข้างล่างมีการรำนะคะ มีการร่ายรำของนางรำ มีปั่นจักรยานเขาอาจจะทำพิธีเปิด
เปิด
ทำพิธีเปิดใช่ เห็นไหม โอ้ตรงนี้สูง
ค่ะพักผ่อนอำเภอสหัสขันธ์นะคะ
ตรงนี้เป็นมุมที่สวยมาก
สหัสขันธ์รื่นรมพระพรหมปู่ศรี
อ่า
สวยเมื่อสวยลำปาว
เออ
ผูกข้าวพระนอน พักผ่อนแหลมมนวิเศษ
อ่า
อาเขตไกลโนเสา
อ่า
ผูกคุกข้าวสัตว์โลกกลางปีค่ะ
อืม อืม
อันนี้ครับ
ค่ะนะ ใช่ค่ะ อืม อืม อ่า แล้วก็เขามีให้จับให้เราให้จับสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีที่พักเป็นระยะระยะเพราะว่า ท่านก็
สาวสหัสขันธ์
คิดดีนะคะว่าทุกคนในเวลาเหนื่อยๆก็จะต้องนั่งพักนะคะ มันเป็นที่พักแบบนี้เป็นระยะเวลา
นางฟ้า ใจประสงค์พบพ่อ
ใช่แล้วก็มีราวในการจับ
มาหา
อืม
ใจประสงค์กับป่าจังแบกแห่มาพ่อ
อ่า อ่า
ฮักแต่ว่านั้นเพิ่นว่ามีหลายลาย แต่ว่าใจของอ้ายมีแต่เจ้าผู้เดียวแท้แล้ว
อืม อืม เออเดี๋ยว ปั่นนักปั่นจักรยานนะคะเป็นการแข่งขันทั่วทุกจังหวัดมาลงที่
ทำให้พี่น้องสาธุชน นั้น ได้
อำเภอสถานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
มีความสนใจ แล้วก็ได้เลือก
ทีมนักปั่น
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่จัดกิจกรรม
ตอนนี้ท่านนายอำเภอแล้วก็พระครู
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวที่ได้รับการผนวกให้เป็นหนึ่งในกิจกรรม
นะคะ เจ้าวาดวัดพุทธาวาสกำลัง
ประเพณีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ
พูดถึง
สักการะพระประชาชนบาล
นะคะงานนี้ด้วยนะคะ
นมัสการพระพรหมภูมิปโล
แล้วก็มีกิจกรรม
ในปีนี้
นั่นก็คือ
เพราะเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพ
กิจกรรม อันนี้คือศิลปะ
แน่นอนว่าคนเราจะมีชีวิต
อันนี้กำลังใกล้จะเก็บวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
คุณภาพชีวิตที่ดี ก็ต้องมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ
สุดท้าย อันนี้เป็นวันสุดท้าย
หลวงพ่อเองก็
อันนี้เป็นวันสุดท้าย
ได้ติดตามได้รับทราบเกี่ยวกับชมรมเกี่ยวกับการส่งเสริมกิจกรรมนี้มาโดยตลอด
อืม อืม อืม
ซึ่งงานทุกคน
แข่งจักรยานข้างหลังนะ
ที่ได้
เห็นไหม
มีความตั้งใจดีต่อเพื่อนพ้องน้องพี่
ที่นี่มีส่งเสริมสุขภาพหลายอย่างนะคะ
และก็ได้ขวนขวายจัดให้มีกิจกรรมเช่นนี้เกิดขึ้น และก็ขออนุโมทนาบุญผู้รักสุขภาพทุกคน
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว